สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เกรทวอลล์มอเตอร์ประเทศไทย ได้เปิดตัว All New Haval เอช ซิก รุ่นไฮบริดอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปีเดียวกัน ได้มีการเผยโฉม Haval เอช ซิก รุ่น PHEV ครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย ในงาน Motor Expo แต่ยังไม่มีการเปิดเผยสเปคอะไรออกมามากนัก เพียงแต่ระบุว่าสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ได้ระยะทางมากถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC และล่าสุด Great Wall Motor ประเทศไทย ได้เผยกำหนดการของ Haval เอช ซิก รุ่น PHEV ว่าจะเตรียมเปิดตัว พร้อมเผยราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ และพร้อมจะส่งมอบรถให้กับลูกค้า ภายในเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Haval เอช ซิก PHEV Generation ที่ สาม จะมีการออกแบบไม่ต่างจากรุ่น Supreme Plus โดยจะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ รูปทรงเพรียวบาง ไฟหน้าแบบเดิม กระจังหน้าทรงใหม่ เพิ่มมิติมากขึ้น กันชนหน้าใหม่ พร้อมเสริมคิ้วไฟตัดหมอกที่มีกรอบสีดำ ส่วนด้านท้ายของตัวรถจะเหมือน Haval เอช ซิก ทุกประการ โดยด้านท้ายจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมสัญลักษณ์ PHEV มุมล่างขวาของประตูด้านท้าย ส่วนการตกแต่งภายในของ Haval เอช ซิก PHEV รูปร่างโดยรวมภายในห้องโดยสารยังคงสอดคล้องกับโฉมไฮบริดและเป็นเบนซินที่มีการออกแบบคอนโซลกลางที่มีความกระชับมากขึ้น พร้อมแผงหน้าปัดแบบ Full แอล อี ดี ส่วนในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Haval เอช ซิก PHEV จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ โดยให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร โดยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ พร้อมขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่จะมีขนาด สามสิบสี่จุดหก กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟแบบปลั๊กอินไฮบริด วิ่งด้วย อี วี Mode ไฟฟ้าล้วน จะให้ระยะทางสูงสุด สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC สำหรับกำหนดการวางจำหน่าย Haval H หก PHEV ทาง Great Wall Motor ประเทศไทย ได้เผยว่าเตรียมจะเปิดตัวพร้อมเผยราคาอย่างเป็นทางการในไทย ภายในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ และพร้อมส่งมอบรถให้กับลูกค้า ภายในเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ซึ่งเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ